Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh.
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ วันนี้พา อาจารย์พิรชัดนี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ แล้วก็แฟนอาจารย์พิรชัดแล้วก็ลูกสาวแล้วก็ผมอิสระมาทานข้าวอยู่ที่ริมแม่น้ำข้างหลังผมนี่จะเป็นสะพานสะพานข้ามแม่น้ำแฟนะครับ มาข้ามน้ำแฟก็เป็นวิวที่สวยงาม
สวยมากครับ สวยมาก
ใช่ไหมอาจารย์
อ่า สวยมาก
นี่ครับ
สถานที่
พาอาจารย์มาเลี้ยงตอบแทนหน่อยขับรถมาต้องหลายร้อยกิโล
หลงทาง
แถมยังมาหลงอีกพลังมดนะครับ มดจริง
จาน
ๆ
จานไม่หลงก็เลย
ไม่หลงก็เลย
อาจารย์ไม่หลงก็เลยนะ
เรื่องปกติ
นี่สิครับฝั่งนู้นก็จะเป็นนะแม่คนอิมผมเคยข้ามไปข้ามไปไหว้อยู่นะศักดิ์สิทธิ์อยู่นะพี่ครับ
ก็บอกอยู่ว่า
สวยนะ
อะไรนะ ทางพิเศษอะไรนะ
นี่ครับวิว
แล้วตรงลาดกระบังมันต้องออกมาทางบางนาใช่ไหมกะใช่ไหมแกขึ้นลาดกระบังแกก็ขึ้นไปเลยคราวนี้ไม่ลง มันก็ไปนู่นเราไปไหนก็ไม่รู้สี่สิบนาที
ดันดันบอกว่า
อะไรอาจารย์
อยู่ที่เดิมสี่สิบนาทีอยู่ที่เดิม
เลี้ยวตรงลาดกระบัง
ปกติลาดกระบังแล้วมันจะที่อะไรฉลองรัฐใช่ไหมตรงบางนา
ปกติต้องมาบางบางนาเลยใช่ไหม
อ่า
มันดันบอกว่า
ไม่ลาดกระบังแล้วแกก็ขึ้นเลยขึ้นอยู่ถนน
ออกลาดกระบัง พอออก
บอกแล้วอย่าไปเชื่อสิริ
กิ่งแก้วเลย
มันออกมาตรงนั้นน่ะ มันจะออกมาอีกถนนเนี่ยมันไม่ได้แล้ว
นี่แหละกิ่งแก้วเลย
อืม
มันก็บังคับอ่าเวรกรรมแล้ว
ออกทางกิ่งแก้วก็ไม่รู้กลับไปนู่นเลยไม่รู้ไปไหน
ผมบอกแล้วว่าอย่าไปเชื่อสิริ โอ้
โอ้ยตลก
วนเลยคราวนี้
ตลกตัวเองมากเลย ไปก่อนแล้ววะเดี๋ยวมันก็พาไปเองคิดในใจอะ
สี่สิบนาทีก็เหมือนที่เดิม สี่สิบนาทีก็อยู่ที่เดิม
เหรอสองชั่วโมง กี่ชั่วโมงอาจารย์ครับ
เอ่อตอนแรกออกมานี่สสองชั่วโมง
ตอนออกจากบ้านเราสองชั่วโมงสี่สิบพออยู่ในถนนก็สองชั่วโมงสี่สิบเหมือนเดิม เหมือนไม่ได้ไปไหนมันวนวนอยู่อย่างนั้นนะก็เลยงงตอนแรกเลยว่าสองชั่วโมงแล้ว
อ๋อ นัดกันสิบโมงโรบินสัน
เออ
แต่ว่าก็ช้าไปชั่วโมงเดียวเองเอ้ยช้าไปสองชั่วโมง
แล้วก็รถมันติดมากเลยนะ
ติดอาจารย์มาเส้นนั้นไม่มาเส้นบางใหญ่
โอ้โหแบบ
มันไม่รู้จักหรอกมันไม่รู้จักทาง
ดูสิริคือแดง แดงอย่างนี้เลย
เหรอ นี่
ได้แค่หกสิบเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบไม่ได้ร้อยเหยียบไม่ได้ร้อย
อืม นี่สิครับก็มาทานข้าวกันนี่
อืม
นี่ไงสิวิวสวยนะครับนะมาทานข้าวกัน ก็สั่งไปห้าเมนู น้องไก่เอ้ยน้องกบ น้องกบทอดกระเทียม แกงคั่วให้ขม
เออท่านต้องได้นะ
อันนี้เขามีเรือเรือให้เราจ้างด้วยเหรอเรือ
แกงคั่วให้ขม มีมีครับมีครับ
ของแถวสวนนั่นนะนะ
แกงคั่วให้ขม แล้วก็แกงป่าไก่บ้าน
ที่มากินเป็นไหมมาตัวเป็นสักอย่าง
แล้วก็ ขาหมูเยอรมันของก็เยอรมันแล้วอะไรอย่างเหรอกะเพราปลาหมึกน้อง
กินเป็นแค่นี้
แล้วก็อะไรอย่างวะ
แกงป่าอะไรอ่ะ
ไปแล้ว
เปล่า
เออ นั่นนะครับที่เรารอดูกันจำไม่ได้ <laughs> สิโอ้โหโอ้โหปลาสิครับเดี๋ยวเรามารอดูเมนูกันว่า หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ หิวข้าวครับ ผมหิวข้าวมากเลย ผมสามารถกินช้างทั้งตัวได้ตอนเนี้ย FC ใช่ไหมครับเพราะว่าตั้งแต่เช้ามาก็มากินอิสระเนาะกินกินอิสระที่ อ่าร้านอะไรวะ
เขาน้อย
ข้าวน้อยแกงป่า ผมว่ากล้าชวนอาจารย์กินข้าวเช้าแต่อาจารย์มาสาย
อืม เห็นไหม
FC ครับ เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นไลฟ์สดนะครับอาจารย์ขึ้นเลย
ไม่มีไม่มีขา
เป็นไหม ที่ที่นู่นก็ได้นะ
ขาผมนี่ไง
เอาเหรอ
AIS ด้วยน่ะ
เดี๋ยวผมครบแปดก่อน
อุ้ย อยู่สามสิบเจ็ดเลย
ก็ได้นะที่นู่น
ไลฟ์ไปเลยอาจารย์ไลฟ์ป่ะอาจารย์นะอาจารย์ชอบไหมมีความสุขนะ
ครั้ง
เห็นไหมพอบอกว่าไปช่วยเด็กเนี่ยเห็นไหม
ไปเลยอาจารย์
ตอบเลยอ่ะตอบนาทีเลยว่า
ตอบเลยอาจารย์ไม่รีนะ
เบื้องต้นเนี่ยไปเลยอ่ะ
ครับ
คือมันคิด คิดว่ามันมันชอบอ่ะ หรือว่าเราออกมาจากเด็ก อยากไปดูเด็ก
เราผมเราเติบโตมา เราก็ไม่ใช่คนรวยแต่ว่าเราก็ไม่ใช่คนจน
ใช่
แต่ว่าเราผมเติบโตมากับสังคมแบบเนี้ย <coughs> อาจารย์
ใช่
แล้วผมเห็นคุณครูที่นั่นน่ะ เขาเป็นเด็กที่เด็กกำพร้าที่นั่น แล้วเขาจบมาเขาเรียน
มาช่วยเนาะ
เขากลับมาช่วยเขาไม่เคยลืมนะแล้วผมซึ้งน้ำใจอาจารย์ต้องไปฟังประวัติของท่านผอผู้หญิงอ่ะเขาเป็นคน
ที่คุณแม่เขาใช่ไหม
คุณแม่ แล้วก็เขาเขามีจิตอาสามากๆเลยนะเขารัก
อันนี้มูลนิธินี่เป็นตั้งนี่เป็นของใครอะไรยังไง
เป็นของของแม่เขาเองครับไม่
แม่
ถ้าไม่
ไม่เข้ากับทางรัฐเป็นของเขาเอง
แล้ว อ๋อแล้วเวลาสนับสนุนนี่คือทรัพย์ส่วนตัวหรือว่าอะไร
ส่วนตัวครับ
โอ้ถือว่านี่น่าจะ
ส่วนตัวแล้วก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีไปช่วยบ้างอะไรบ้างเงี้ย
เออ
บางทีทางโรงพยาบาลเด็กเด็กพวกเนี้ยส่วนมากจะเป็นที่พ่อแม่มาคลอดแล้วทิ้งแล้วก็
ใช่ยังว่าอยู่ว่าพ่อแม่เขายังไงมาฝากหรือว่ายังไง
มา ฝากด้วยแล้วก็ทิ้งด้วยแล้วก็ อ่าพ่อแม่ทะเลาะกันตบตีมั่ง
อืมแล้วเขาเรียนอยู่อย่างนี้เลยเหรอ
อย่างที่เป็นข่าวอะที่เป็นข่าวที่ตบตีกัน
อันนี้คือเรียนอยู่ในนี้
ใช่
เรียนนี่เลยครับอนุบาล
อ๋อ
พักอยู่ที่นี่เรียนอยู่นี่
จนถึงมสาม
มถึงมสาม
อะไรนี่หมด
แต่
แล้วก็มีวุฒิมีอะไรปกติไหม
ถึงมสาม มีวุฒิหมดเลยครับ
แต่นาทีเคยมาเคยมาเห็นใช่ไหม
อืม
เคยมาเมื่อสิบปีแล้วครับ
อ๋อ
เมื่อสิบปีที่แล้ว
อืม
ตอนนั้นมาก็มากับมากับครอบครัวแล้วนะครับ มาช่วงนั้นก็คุณแม่ยังแข็งแรงอยู่ตอนนี้คุณแม่อายุเยอะนะครับ
ก็ก็นี้เนาะก็ดีนะ
มี มีหลากหลายรูปแบบเลยนะเด็กเนาะ
โอ้ครบแม่
ก็เหมือนว่าเรา
บางคนโดนตีนะ
เออ
บางคนโดนพ่อแม่ทุบตีพ่อแม่ติดยา แล้วก็บางคนก็โดนแบบ
ก็คือมีปัญหาทั้งนั้นแหละ
มีปัญหาเลยที่แล้วก็ที่เป็นข่าวมันอยู่ที่นี่
โอ้ แสดงว่าครูนี่จะต้องเป็นคนที่อดทนมากนะอยู่กับเด็ก
มีน้องคนหนึ่งที่เป็นข่าวดังๆอ่ะก็อยู่ที่นี่แหละ
อ๋อ
น้องคนที่เป็นข่าวที่พ่อแม่ทำร้ายร่างกาย แล้วก็พ่อแม่บังคับให้ให้ขายยาก็มาอยู่ที่นี่ก็มี
อืม
ทารุณกรรมก็มี
เพราะว่ามีเด็กคนหนึ่งใช่ไหมพี่อิสระ
ครับ
ที่เขามาเอาน้ำแข็งใส่เขาก็เอาอะไรนะ
นั่นตี
ตีปัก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 
เด็กเด็กที่ไม่เต็มร้อยก็มีเยอะครับ
เออ
เยอะครับ เยอะ
ก็เลย ก็เลย อ๋อ แสดงว่าเด็กไม่ใช่มีอารมณ์แบบโมโหหรอกแต่ว่า
เขาเขาเอาเขาเล่น
เคยเคยชินแบบว่าเล่นๆไง
อืมอ่าเขาเล่นอ่าโอ้ยกะเพรามาก่อนเลย ทันใจหนูนี่
กินเป็นไหมลูกรับรองผักเหลือ
นี่ครับแกงป่าเรา
อ่าเดี๋ยวไม่ทำให้
มาต้องสั่งพี่สละ
ใช่เนี่ยเมื่อเช้าผมก็กินไปแล้วของเรา
มาต้องสั่ง มาเมืองการต้องสั่ง ถ้าไม่สั่งนี่มาไม่ถึง
อ๋อ อันนี้แกงป่าปลาใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเอาวิวเอาวิวเอาวิวขึ้นปกอะ
เนี่ยอันนี้ผัดกะหล่ำปี นี่อร่อยมาก
สั่งไม่ใช่
ตอนนี้ขาดอย่างเดียวพี่ขาดข้าวนะสิก็เป็นบรรยากาศดีนะครับนะ มีดอกไม้สวยงามนะครับ
เจนสวัสดีจ้า
วิวสวยมากสิ
น่ารักมาก
อิอิสระได้นี่แล้วไง FC เยอะแล้วโอ้ยมาแล้วหนูขาหมู <laughs> ของโปรดนะครับ วันนี้หมูจะกินหมูครับนะ
ฉายานะ
โอ้ FC ครับจากที่
จริงดิ
ฉายาครับ
โอ้ยมืด หมูจะกินหมูนะสิครับ วันนี้จะกินหมูให้ดูนะครับ วันนี้ก็ขอเป็นเจ้าภาพเลี้ยงทีมงาน
โอ
ไหนไม่ได้
ทุกคน
้สุดยอดขอบคุณมาก
ไหนไม่ได้
ขอเป็นเจ้าภาพเลี้ยงนะสิครับ
ร่ำร่ำรวยรวยเด้อ
สาธุสาธุครับ
พี่เพน
ตอนที่หนึ่งไปเลย
สตูดิโอบาย
ให้ลุงให้ป้าเหอะ
อ่า
ร้อย
ลุงป้า
ป้าไม่เดือดร้อนเราเราเราขอรางวัลที่สามเฮ้ยอะไรวะเนี่ยกบทอด
งวดนี้แหละ
ขาค่ะ
กบ
น้องกบ
น้องกบ
ขาหรือกบกบ
เอาเอาแบบนั้น
อื
เอาให้ตรงนี้อ่านี่อ่านี่
มน้องกบ น้องกบ
นี่ไงสิครับ น้องกบทอดกระเทียม
โอ้โห ว่าจะทำปกป่านนี้ทำไม่ได้เลย
เออ
ทำไมเครื่องร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะมีขาหมูอีกมานี่ขาหมูบางนี้อีสานแบบนู้น อืมกับข้าวไวมากเลยแต่ข้าวช้าเนาะนี่มาแล้ว
น้อง กับข้าวกินไม่ได้เลย
ไม่มีข้าว
มีข้าว
เฮ้ยนี่มาแล้วอาจารย์
โอ้โหของชอบ
นี่ กินเป็นป่ะลูกนี่นี่ของโปรด
ของชอบ
ฮะ
รีวิวอาหารแล้ว
รีวิวอาหารนี่นี่ผมจะเปลี่ยนรายการมารีวิวอาหารแล้ว
เหรอ
อันนี้ของโปรดผมอยู่นี่
นี่ครับ FC
ปลาคังเหรอหรือเปล่า
อันนี้เป็น
ปลาคัง
ชอบหมูหมูเด็ดอ่าหมูอะไรเขาเรียกอะไรหมูกรอบหมูกรอบ
หมูกรอบหมูกรอบ
อ่าเนี่ยหมูกรอบ
อือหืออื้อหือหมู
วันนี้วันนี้กำลังมีคนทำบาปครับ หมูจะกินหมู
เอาแล้ว
เขาห้ามกินพวกเดียวกัน มันจะบาป
ได้นะ
อืม
อร่อยแซ่บ
เหลือแกงคั่วหอยขมอย่างเดียว มาแล้วกับข้าวที่นี่ไวนะอาจารย์
ไวมาก
อืม
อืมอะไรอาจารย์
โอเคพอ
แล้วดี
อืม
เอาจานมา
สุดยอดสุดยอด
ขอหนึ่ง
พี่อาจารย์มา
อะไรเนาะ ขอหนึ่ง เน็ตแม่โอ้เน็ตแม่อะไรวะสามร้อยสี่สิบเก้าบาทต่อเดือน
ขอพี่เน้นกลับ
อืม จาน
แปม
ข้าว
อ่าเดี๋ยวจะขึ้นจอไม่ได้เลยนะ
นานกินข้าวเสร็จแกก็ยังทำไม่เสร็จเลย
ร้านกูดเวลครับผมนะที่นี่
แกเป็นอย่างนี้แหละอยู่บ้านก็เหมือนกัน
กูดเวย์
อยู่ริมแม่น้ำแควน้อย เอ้ยแม่น้ำแควอืม
อยู่ติดแม่น้ำเลย
สะพานสะพานอะไรอะ
เอ่อติดอยู่ติดสะพานแม่น้ำแคว
อ่าแม่น้ำ ข้าม
แม่น้ำแควอยู่ข้างหลังนะครับ
อืม
Yeah, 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 yeah. Oh, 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 oh.